ในเวลาพอดนนะครับการอันดับแรกการที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
คืนนี้พาผู้ชมมาชม
ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณนะครับให้เป็นตัวแทนมาจุดเทียนชัยนะครับในการประกอบพิธีสวดฉลองสมโภชอุโบสถีวัดเจริญมิตรในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ก็เวลา
มาร่วมงานบุญ งานบุญสมโภช อุโบสถศีล บ้านตาลชุม อำเภอรัตนวาป จังหวัดหนองคาย
สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณเอาญาติโยมผู้บูชาผ้าไตรมาแล้วก็นั่งอาจับผ้าไตรขึ้นนะครับจะได้ผ้าเก่าคำบูชา
เป็นหวัดแหน่จักหน่อยมื้อนี้
อายกขึ้นบูชานะครับจะได้ผ้าเก่าคำบูชา ผ้าไตรจีวร ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ขอบูชาแด่พระพุทธ
โบสถ์เพิ่น
ขอบูชาแด่พระธรรม
เพิ่นสร้างมาหลายปีแล้วล่ะเพิ่นเพิ่งจะ
น้อมถวายแด่พระสงฆ์
สร้างเสร็จสมบูรณ์เพิ่นจะได้สมโภชกัน
จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเถิดอาสาธุ อาญาติโยมก็ถือขึ้นไปทางในโบสถ์นะครับสิวนรอบโบสถ์ก็ได้หรือว่าบ่วนก็ได้นะครับ เอาผู้มาที่หลังกะเข้าที่นางเด้อบัดนี้แม่ข่าวขยับขยื่นผู้นอนกันลุกบัดนี้สิได้จัดสถานที่เอาเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์สถานที่ทางนิดซอยนะเด้อเอาเก้าอี้ขยับออกนะครับแล้วก็เอามาตั้งส่วนหนึ่งนะครับ แม่ขาวเข้ามาที่หลังก็ค่อยยับมานะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ยับมาพีละทางหน้า ใกล้ๆพีละผู้เพิ่นเทศก็สิได้อยู่ใกล้ๆในจักหน่อยนึงนะครับ วันนี้ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์นะครับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นองค์สวด เจริญพระพุทธมนต์นะครับก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณรัตนสุนทรเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปี รูปที่สองนะครับท่านพระครูพิพัฒน์จันทรังสีเจ้าคณะอำเภอขอไรรูปที่สามท่านพระครูวาปีสุนทรชั้นรองเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปี รูปที่สี่ท่านพระครูชินวงศ์รัตนพรเจ้าคณะตำบลรัตนวาปีเขตสองรูปที่ห้านะครับท่านพระครูพิพัฒน์ธรรมนาถเจ้าคณะตำบลนาทับไพ รูปที่หกท่านพระอาจารย์มหาจงยศกิติยุตโตเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดหนองคายรูปที่เจ็ดท่านพระครูปรัชหัตถพรปิยธรรมโมนะครับวัดโพชัยพระรามหลวง
พาคุณผู้ชมชมบรรยากาศ แล้วก็ฟังคำบรรยายของพระคุณเจ้าไปเรื่อยๆเอาเด้อบ่มีคำสิบรรยายดอกค่ะ
รูปที่แปดท่านพระครูสังฆรักษ์นิพิพลจิรวัฒโนนะครับ วัดโพชัยพระรามหลวงรูปที่เก้าท่านพระมหาจิรธนวัฒน์ธรรมจารีเจ้าคณะตำบลพระบาทนาสิงห์
เพราะว่า บ่บรรยายก็รู้ในเรื่องในเนื้อเรื่องแล้วเนาะ
รูปที่สิบนะครับพระครูบดิกาเกิดเกียรตินิรุติเมธีเจ้าอาวาสวัดหายโศกรูปที่สิบเอ็ดท่านพระครูปริยัติรัตนวิสุทธิ์นะครับเจ้าอาวาสวัดสะแก้วและรูปที่สิบสองท่านพระอธิการขมุลรัตนโชโตทั้งสิบสองรูปนะครับได้เดินทางมา เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์นะครับตอนนี้ก็ขอถวายการต้อนรับต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นองค์ตัวแทนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณนะครับได้เข้าห้องรับรองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้ พอสมควรนะครับท่านอบตประสานไปหาท่านนายกเด้อท่านนายกมาจังใดนี่ ทุ่มได้ได้นี่ แม่นท่านนายกเดชท่านนายกมาเป็นประธานในช่วงภาคค่ำนะครับเราพร้อมนะครับจะได้กราบนิมนต์คณะสงฆ์นะครับได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ในการแสดงพระ สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับสมโภชอุโบสถของทางวัดเจริญมิตรของเฮานะครับ ขอในดีกากับนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าญาติโยมของเฮา สำหรับการบวงสรวงนะครับเฮาก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงตั้งแต่มื้อเช้านะครับเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยประมาณนะครับได้สวดได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีในการปกติแล้วไปงานบวงสรวงงานสวด พุทธาภิเษกนี่สิได้ฟังข้าเจ้าสวดบวงสรวงเราไปออกเพิ่นเชิญเทวดามายามมื้อแลงแต่ของอาตมานี่เชิญเทวดายามมื้อเช้าเด้ เชิญมารับของเส้นของไหว้นี่ต้องเป็นของเศร้า พอขนาดเฮาบูชาเขาพระพุทธก็ยังบูชายามมื้อเช้าเนาะยามมื้อแลงบ่บูชาจักเทื่อ มีอยู่บ่ไม่ออกอิมังสุปะพยัญชนะสัมปนังนะยามมื้อแลงมีแต่กินและก็นอนแล้วล่ะเนาะ ยามมื้อแลงก็ได้ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้มาประชาสัมพันธ์เนาะกับพ่อแม่พี่น้องของเฮาสู่ผู้สุคน ก็ขอ เจริญพรนะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับเข้าสู่ที่รับรองจะได้เข้าสู่พิธีเมื่อเฮาพร้อมก็จะได้เรียนเชิญ
ในในบริเวณอุโบสถ
ท่านนายกนะครับมาไปเนาะ ญาติโยมของเฮามากครับ ตอนนี้ท่านผอนะครับทางโรงเรียนโนนสวรรค์ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว มาจากไหนท่าน อบต ท่านนายกมาจากไหน แต่คือสิเข้าสู่พิธีการนะครับเมื่อท่านนายกมาถึง เราก็จะได้ ครับนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้เข้าสู่ ประพิธีนะครับ พระสงฆ์สิบสองรูปนะครับผมส่วนมากผมสิจัดงานผมสินิมนต์พระเป็นคู่นะครับผมบ่ค่อยมนต์คีนะครับส่วนมากบ้านเฮานี่คีอยู่คู่นี้เองก็ไม่ออกส่วนอภิธรรมกับมนต์พระสีองค์อย่าสุมนต์หลายกว่านี้ เปลืองเพิ่นว่า